สวัสดีครับพี่น้องป้องไปครับผมไม่ว่าจะเป็นพี่น้องฟังไทยฟังลาวเลยครับผม พี่น้องที่อยู่นอกอยู่หน้านะครับผม อยู่ไกลอยู่ไกลทุกๆคนนะครับ ที่เขามารับชมคลิปนี้ขอให้ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม ลำลำรวยๆเงินทองนะครับผมคิดสิ่งใดก็ขอให้สมควรมุ่งมา่ปรารถนานะครับ พี่น้อง พี่น้องครับ วันนี้ ลูกชาวนาชาแนลก็ว่าจะพาพี่พาน้องมาหาอยู่หากินนึกเก่าแหละครับผม พี่น้องครับจำได้ปะครับไม้นี่ครับผม โอ้มาตอนนั้นน้ำมันขึ้นครับ ขึ้นทะเล น้ำมันพัดแห้งนะครับผมมือมามือนี้ก็เลยว่า อยากมาล่องเบิ่งคือเก่าครับผม ครับพี่น้อง มือนี้ก็ มากับพานบิวเก่าแล้วครับผมนี่ครับพานบิว
สวัสดีครับ
ครับมากับพานนุ่มครับผม นี่ครับแล้วก็ไอ้ายกับมาน้ำครับมือนี้ ครับ ว่าจะมาล่องเบิ่งครับผม พี่น้อง ไม้ที่ว่าได้ปรากฏอยู่นี่ครับผม พี่น้องได้เบิ้งหลายๆคน เอฟ ซี หลายคนคงจำได้นะครับ พี่น้อง
กินพร้อมไหม
นี่เหยื่อก็จะเป็น นี่เอาเหยื่อกุ้งคือเก่าแล้วครับผมพี่น้อง นี่ซื้อกุ้งมาตลาดคาครับผมโอ้กุ้งคือแข็งแต่
อยากกินจุ้ง
เดี๋ยวครับผมพี่น้อง จะเบ้าหลายใหญ่ห้างเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับผม พี่น้องว่าจะเป็นยังไงครับ ว่าจะมัน บ่ครับผมมือนี่ ตกกระตกข้างๆคนหินนี่เก่าแล้วครับผมลุงกับผ้ามาคือเก่าแล้วครับ
ฮะ อยู่ในกระเป๋า เดี๋ยวปลูกน้ำก่อน
โอ้ฟันมวย
ไม่ไม่ได้หรอก
ท่านอยู่เอาแล้วครับ หนึ่งขั้นครับผมของพันนุ่ม ของพันบิวครับผม ลุงกำลังปั่นเหยื่อลงครับ ครับผมผม ครับก็นั่งรอครับผม เอ้ยรอลุ้นรอชมกันครับผมมาดิคือป่ะครับมื้อนี้ บรรยากาศร่มกับว่าปันไดครับขึ้นกับว่าค่อยแห้งครับมื้อนี้ครับ มา ตอนที่แล้วคลิปที่แล้วกับคืนแห้งครับผม ก็เลยอยากมื้อนี้บ่มีคืนอากาศมันดีก็เลยอยากมาล่องมึงใหม่ครับ ให้พี่น้องเป็นกำลังใจให้เด้อครับผม มาลุ้นน้ำกันครับวันนี้ พี่น้องครับ
รู้ตัวว่า
ฮะ
ไป
ตึกเดียววันนะพ่อลุง
รู้ละ
โอ้ โอ้ลุดพี่น้องลุดลุดลุด
ตัวแล้วว่ะนี่
โอ้พี่น้อง บ่อยู่ครับบ่อยู่
ก็อม
ฮะ
มันหักก็อมมัน
มันหังก็อมแล้วมันดูดไปเลยเนาะมันเพิ่นได้กินโอ้ยบ่ได้ ดึงกึบมันแห้งเนาะ
เออมันบริตกมันดิ
เอาไหมครับผมพี่น้องเอาไหม
ไอ้มานี่หลายโกด
โอ้พี่น้องครับเสียดายมันหันปานมันว่านั่นอีก ดึงไปปานนี้ครับมันตึ๊บปานนี้เลย วัดกวนครับผม
ข้าไปเฉยยัง
อ๋อ ลุ้นกันไปคือเก่าแล้วพี่น้อง ลองเมืองครับ
มันอมเลยมันบ่ตก หรือว่ามันอยู่แล้วเลยเกี่ยวมันเลยใต้ เลย ซื้อน้ำมันมาเผาเลย
สดมามาตกเนาะ ไปเอาเครื่องบินเนี่ย รัด ไม่ยอมแพ้ไงน่ะ
เราแพ้ได้เลย เออ
นอนหลับรอ
ไปเว้ย
โอ้โดนแล้วครับผม เงียบครับประมาณสองชั่วโมงแล้วพี่น้อง โอ้พันนุ่มตัวยังอยู่นี่ ปลากินติ แม่นปะ โอ้อยู่ว่าสัน อ๋อเอาไหมเอาไหมเอาไหม โอ้ปลาพันนี่เขาเลยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีครับมื้อนี้ ว่าป่าน่าจะเขาเด้อพี่น้องมื้อนี้แต่ว่าบ่คือเลยครับนั่นนี่คืออยู่ เป็นแต่เขาดีครับ
กินไม่หลายเริ่ม จ่ายกันอยู่
แมงว่าเบ็ดไรกัน พี่น้อง ปั้นอยู่
ท่านอยู่เขา
หิวเขาวนะปลาว่ากินเบ็ดได้แค่ไร
อ่ะได้ครับ
ก็ยังไงนี่พันอยู่
หนังไก่ทอด ต้มไข่เจียวปลาร้า
โอ้นี่แหละครับผมบรรยากาศ ริมทะเลตำเจ้าบวง
อืม
อืม
เอาลง
ลุงมามาลุง
เสียบเลยเจ้าบอกตามเองได้เนี่ย
มาครับมา เฮ้ยปุ่นปั้นนุ่มมัน
อารมณ์เอาอยู่แล้ว
เอาแล้วครับผมมึงมึงไปมึงไปยังดู น้อง
โอ้คุณหลุดผมว่าไป
ใจ
บอกแบงมาเนาะ โอ้ดูดู
ได้ละได้ละ โอ้พี่น้อง เอาเริ่มมาแล้วพี่น้อง
เอาง่ายขึ้นง่ายขึ้นอยู่ดิ
แต้มหนึ่งแล้วครับผมพี่น้องเนี่ย
ง่ายขึ้นง่ายขึ้นอยู่ดิ
เออว่างหันนั่นได้แต้มน้อยก็เลยปล่อยครับผม พี่น้องโอ้ยมาแล้วพี่น้องมาแล้วป่าหมานพี่น้องป่าหมานเริ่มเขาแล้วพี่น้องเลย เอา
เอามาดังไฟต่างๆกันเลย
ปดปด ปด ปดเดี๋ยวจะไปหามึงเก็บป่ามันได้แล้ว
มาไปแล้ว มาซบอีก
อ่าพี่น้องมา โอ้
แผงหลังมีด้วยนะปากมือด้วยนะ
เออเออ เออคือคือพี่น้องโอเคพี่น้องคุณนะ ไปตกไปเรื่อยครับผมพี่น้องได้แล้วครับผมนะ
ใส่เฮียตอนยัง
อ่า
ไอ้กินสิปลาขาวเลย
งาฟันนุ่มอีกแล้วพุ่นนะ โอ้เอา เอา เอาอีกแล้วครับผม เอามาหนึ่งมีสองมีสามไปเรื่อยแล้วพี่น้องเอ้ยป่าไงว่าเขาเขาป่าน้อยครับ
เอามาหน่อย
ไอ้ยกไปพี่น้องเนี่ยโอ้ปิ้งเหยียบเกียงเลยเนาะ โอ้ครับผม ไปพี่น้องเดี๋ยวเก็บปลา กันครับตึกไปเรื่อยครับผมพี่น้องเราพันนมบอกเฮียใส่เดือนครับ แต่ว่าอันนี้ก็ลุ่งกุ้งไว้ครับ ทั้งลุงทั้งพันวิวครับทั้ง
เจ้าคือมาเด็ดใจเลยเนี่ยมันก็ฟองตาเขาบ้างเยอะเยอะ
ขั้นนี้ครับผม
ที่ฟองตาเขาที่เฮ็ดเฮ็ดไป
ว่าเด่นน้ำใกล้ๆครับพี่น้องให้เขาเจ้าเด็ดนุ่งขางตึกเบ็ดจุดนี้ครับ
ตัวที่ตัวเดียว
มึงไปเลยพี่น้องเอ้ย ปลาเงี้ยมันเนี่ยเขาปลาขาวน้อยก้อนนี่แหละครับ ได้ได้ก็เอานั่นแหละครับผมพี่น้อง
อุ้ย
โอ้อีกแล้วผมพี่น้องพันหนุ่มวะ
บอกขอทองเลย
ฮะ นี่เลยล่ะ พดทำไม พดพดจะไปเก็บโอ้ทิดไปทิดมาทิดไปปิ้งอีหลีนี่พี่น้องเอา
กินห้าวแล้วขอทองวะ
โอ้ย
เอาเอานี่ละมะขาว
เมียนปะเตะพี่น้องด้วย
มะขาวยังรู้อยู่ในแผงหลังไหม
เอ้ยเอาละ
ขาวแผงหลังนี่ปลาขาว
อันนี้ ปลา ปลาทะเลครับ นี่ล่ะพิษไปคนก็เรียนน้ำครับผมพี่น้อง กับ ตึงหากินเนี่ยคนมันเรียนเนี่ยเป็นทะเลเนาะ
มันมาจากไหนมันคือยังแค่ ขอดังตา
พอตา ลูกคนเด้อ ง่ายอีกละ ไปครับผมพี่น้อง ไปเรื่อยครับ ไอ้เพิ่นก็นั่งโผกันนี่อยู่ครับ <laughs> เป็นไงครับเนี่ย
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
<laughs> ป่าว่ากินเยอะเลยไป
แปลกใจสันจริงปลาไม่กินเหยื่อ
เออ
นั่นกินแล้วหมดกินนี่แล้ว
เอาอีกแล้วเจ๊เอา แม่นว่าพันนุ่ม ว่าท่านนี่เก็บอยู่ครับผมปลาตัวนี้ เอาละเอาอีกแล้วพี่น้อง
ตึงขึ้นตึงขึ้นนี่นะ
ตึงขึ้นตึงขึ้นครับเอามึงไปเรื่อยพี่น้องเอาปวดปวดปวดเดี๋ยวเขา จะไปเก็บไว้ <laughs> ลุงว่าจะได้กินย้อนพันลุงว่าสันว่าพี่น้อง
กินยอดปลาขาว
เอาละ อ่า เอา
ไอ้อยู่เปลี่ยน
เดี๋ยวพ
เปลี่ยนี่
น้องตัวนี้ตึงขึ้นก็เก่าอยู่ เดี๋ยวผมจะไปเก็บครับผมพี่น้อง นี่เอาไว้นี่นี่แหละครับปุ้งปุ้ย เก็บไว้ นี่ครับ
ว่ามีแต่ปลาขาวต่อไปแล้วมันบ่มี
ขึ้นไปเรื่อยพี่น้องโอ้ย เออ พันนุ่มตัวน้อยเฮียวะ เฮียพันนุ่มนำวุ้นเดี๋ยวรถปลาขาว นี่ก็สิล่วง ใส่เหยื่อกุ้งไว้ เจ็ตสกีมีพี่น้องกีโอ้ยไกลผมมาก เจ็ตสกียังเกิน เจ็ตสกีครับ นี่ครับ โอ้ บรรยากาศดีขนาดครับ นั่งตกปลาอยู่ริมทะเล ลูกมันก็นั่งเบิ่งเบียดอยู่ เอา
เอาอีกแล้ว
หืม เที่ยวนี่ หมอพันนุ่มอีกแล้วครับผมนั่นน่ะ มา คักแถวะ ไปเรื่อยพี่น้องไปเรื่อย
นี่ครับ
โอ้
ปลาใหญ่ก็มีนะ แป๊บ
ไป ไปเรื่อยพี่น้องไปเรื่อย โอ้โอ้ยิกเราตีฟันนุ่มมันนี่ปะเอาละพี่น้องรั่วๆกันนะครับ
กินไปแค่นี้
เออ
กินเข้าไปข้างใน
เออ ในหลายแต้มไว้ลุง ได้ประมาณห้าหกแล้วพันนุ่ม ประมาณนี้เนาะ เอาละพี่น้อง
ไล่ข้างมันเนี่ย
ไปไปเก็บพันวิว เออ <laughs> เอาต้องไปเลยครับ นี่เอาอีกแล้วพี่น้อง ดู
กินปลาขาวนี่มันต้องปิ้งตำหุ่ง
เฮ้ย กักกักกัก วัดไหนได้ไหมล่ะ จะไปเก็บ
บ่ถุงไว้ที่
เสียน้ำ ไม่หันนะ
ตายปะ
บ่ว่าตายได้เสียน้ำไป
โอ้ยบ่ร้อนยังไงมัน
ร้อนปะ
ร้อนแล้ว
เนี่ยร้อนปะ
ปลาน้อยตอดแล้วฝั่งมันมีแต่ปลาน้อย
ขนาด เนี่ยปลาหมึกนี่นี่
เนี่ยกุ้ง
เออกุ้งนี่ กุ้งมันเป็นตัวแล้วว่า กุ้งมันเป็น ถุงนึงแล้วว่าในป่าว่าตัว
ยังไง เอาอีกแล้วพุ่นนะโอ้ฟันหนุ่มหมันเด้อพี่น้องมือนี่ น้ำผู้เดียวตึงๆแค่ปลาขาวหน่อยครับ
โอ้ยมันเป็นไงคือตัวนี้
พี่น้องครับหลังจากที่ล้อเบ็ดโดนนะครับผมประมาณสองชั่วโมงกว่าแล้วครับผม ปลายังบ่เข้าครับ ได้แต่ปลาขาวหน่อยพันนุ่มมันครับพอพอได้ครับผมตกได้ ประมาณ เจ็ดแปดแต้มแล้วครับ ห้อนหลายครับผมไอ้ผมก็ได้ ลงเหรียญน้ำครับผมพี่น้องหาปลากินเยอะมานะ เป็นไง เย็นไหม
โอ้ยเย็นดีขนาด
โอ้ย นี่ครับผม คักวะน้ำม่านเพื่อนน่ะ เข้มวะเข้มวะ
บอบอ
น้ำมาเข้มวะน้ำมาเข้ม เอ้ยเพื่อนน่ะว่ายน้ำตามๆอยู่ครับ ไปเพื่อนน่ะลอยไปหาฝรั่งเพื่อนน่ะ ลอยไปหาฝรั่งด้วย
ร้อยผมไม่ได้ร้อยบอดร้อยร้อยน้ำรถละ
อืมครับผมพี่น้องโอ้ยมาแล้วครับ น้ำทะเล เล่นน้ำทารุ่นปลาไว้ท่านเพิ่นว่า รุ่นว่า ทาปลาถึงน้ำปะถึงเย็ดปะ พานุ่มก็ได้แต้มไม่เรื่อยเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่น เพิ่นก็ได้ จะลงไปก็เก่าละ
เย็นดีเย็นดี
ยินดีเจ้
ไปในย่านหนาวเลย
รอลุ้นรอจ้องกันครับผมไฟคือว่า เล่นน้ำ เล่นน้ำถาป่ากินเบ็ดครับ ครับผมพี่น้อง
บอกพี่บอกน้องเขา
ว่ากับสิพ่อซ้ำนี่แล้วครับผมครับ ป่าใหญ่พวกเขาเลยครับผมแต่ ได้แต่ป่าน้อยครับผมกับ ได้อยู่ประมาณซื้อไปเบิ่งกันอยู่บ้านนะครับผมไม่ได้หลายได้หน่อยทำไดครับผมนี่ครับกับบรรยากาศ นี่ครับ เดี๋ยวครับผมพี่น้อง
โอ้ยบ่ได้ลงอาบน้ำไม่ได้ก่อนสิกลับกันเลย
เก็บอุปกรณ์กลับบ้านกลับซองครับผมไปครับผม พี่น้องครับนี่ก็มาฮอดบ้านแล้วครับผมกำลังเก็บอุปกรณ์ลงรถอยู่ครับผม ไปผมก็มาฮอดมาถึงครับผมพี่น้อง
ลงมาแล้วบ่ได้มัน
เก็บของเก็บหยังลงรถกันครับ
แล้วลงมาแล้ว
พี่น้องแล้วเด้อครับบาทมากินกันมาผมมาเนี่ย ย่างนะครับเพิ่น ให้แกงสังย่างเขากินครับคุณนะโอ้นะ
อ่า มื่อนี้ไม่ได้ไปแล้วมั้งมื่อนี้
เออว่าได้ไปน้ำมูว่าจันว่า
โอ้ยพลาดเลย
พลาดครับมาครับมามามา
เจ้าบอส่วน คุณบ้างอยากจะมาขึ้นไหม
มาครับคุณนะตำหุ้งครับผมกับย่างปลาเอาละกับข้าวเหนียวฮ้อนๆบานนี่ มาเลยมาเลย
นุ่มบ้างอยากไหม
เกิดได้แล้วมัน
เย็บเย็บ
ไม่อ้วน ลงมาเลย
มันต้องพริกว่าหันได้อปลา
อืม
อืมเนื้อหวาน
หวานกินง่าย
เนื้อหวานรับประทานง่าย
อืม
เจ้าบ่
พี่กันน้องกินน้ำเนี่ยนะ
มามามาครับมาเอาไหม
ถ้ามันบ่หวานก็เทน้ำปูดองก็ได้ตัวไม่อ้วนใส่รสนะ
มัน ตำหุ้งใส่กุ้งสดครับผมกับย่างปลา
เข้มแล้วไม่หวานเลย
อื
อืม
ม
เอา ก็เป็นทีบัง
เนี่ย
ไม่แดด
เห็นไหม
ไปอ้วนไหม
โอ้ ย
กุ้งซื้อผสมปลาได้นี่
อืม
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 มันน่ะอืม
โอ้ยฮอต
ไปอ้วนเล่นได้เดี๋ยว
จากบ้านเดินหนาเดียวอยู่มือนี่
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ไปอ้วน ไปอ้วนไม่เล่นได้เดี๋ยว
มันเรื่องครับ
มึงเพิ่งบ่บ่ลงมา
มาบ้านพี่น้องบ้านนี่
พวกอย่าของไม่เห็นหนาเดียวเลยมามือนี่ อยู่เงียบคือเงียบแท้ไป
มั่งไผมั่งมัน
เด็ดของมา
เดี๋ยวพี่น้องผมชิมกันแซ่บปะโอ้ฮอนฮอนฮอน
โอ้เนี่ยหวานพอดีกินเลยมั้ย พอเทได้อยู่
อืมหวานพันนะ
พี่น้อง อืม
มันไม่น่าสอนในห้องมัน
โอ้บานทะเลครับผมเนี่ยหวานดีอยู่ครับ พวกน่ะ อืม
กินทั้งป่ากินทั้งเงียบป่า
มาครับมาผมครับพี่น้องครับ อืม
รสชาติออกไป เป็นดงเลยนึง
นี่ให้ยังไม่อ้วนเลย
รสชาติ รสชาติที่นุ่ม
ผมว่าให้ไม่อ้วนไม่น้ำปูแดงมีน้ำปูดอง
เห็นปะ
อืมอันนี้มันไม่
เดี๋ยวเลยไปไปนะ
อืม
มันเจียงไปมั้ยนี่
ยังไปมื้อนี้ยังไง
ในวิธีใดตัวใหญ่
นาน
มันเป็นย้อนเพราะยังเศร้าไปนี่
นั้นปาดตัวสิชื่อเรียก
เป็นไงไอ้กูซื้อเรียกกูถือกัน สายก็เปรียวใช่ไหมข้ามเบาเลย
โอ้พี่น้อง
อย่างที่
แซ่บหลายครับผม
ตามมุมมาว่าไหม
มาแล้วครับผมโอ้อิ่มครับอิ่ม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 
อย่างที่มันเต้ลงไปตัวปลายลงเลย
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับ ผู้ใดเขามารับชมเรากะอย่าลืมกดติดตามให้เด้อครับพี่น้องกันมาคลิปนี้ ครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมพี่น้อง ครับ
บ่แซ่บมันเลย แต่บ่ทันนี้ลงมือ
สำหรับคลิปนี้ก็ผมขอฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงส่ำนี้นะครับผมพ้อกันคลิปหน้านะครับพี่น้องสวัสดีครับ บ๊ายบาย
บายบาย บายบายจุ๊บจุ๊บ